สวัสดีครับผมบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ
บ้าบอยดินดินที่อีสานครับ สวัสดีครับปาดกล่องสมรอเถอะพี่น้อง
มือนี้ มือนี้บ่าวดินกับบ่าวบอยมาเลาะดงนะครับฝนตกสุมือสุมือเทื่อเห็ดออกนะครับ ปกติทุกๆปีนะครับฝนทุกๆแนวนี่เห็ดเผิงไข่มันจะออกนะครับ แล้วก็เห็ดปวกเขาดอก็สิออกนะครับเดี๋ยวมาเลาะเบิ่งว่าสิได้บ่นะครับบ่าวโจไปตึกสะดุ้งครับน้องเมฆน้องไอ้กับไปคนละทิศละทางครับ มาลุ้นน้ำกันครับว่าบ่าวดินกับบ่าวบอยสิได้เห็ดบ่ครับ
เดี๋ยวไปติดตามกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สองดอกเลยแหกมันเห็ดเผิงไข่ครับ เห็ดผึ้งไข่หรือเห็ดว่าเห็ดผึ้ง เปียกปูนครับ ดอกที่สามครับ ครับผม ครับ นี่พี่น้อง อันนี้เห็ดเนี่ย ผึ้งไข่อยู่พี่น้อง ไข่พี่น้อง ครับ ฝนตกใส่พี่น้องเพิ่นกำลังออกครับ พี่น้อง สามดอก เฮี้ยงกันเห็ดสายลายอยู่ครับพวกนี้ พี่น้อง ดอกงามๆเลยพี่น้องครับ ปาดพี่น้อง ปาด ทอแขนนี่ อุ้ยดอกเดียวแกงอิ่มเบิดบานครับเฮ้ คุณน่ะ โอ้ยดอกนี่เปื่อยพี่น้อง เอาบ่ได้ครับ อือพี่น้อง งามๆเลยครับ บานเปิงเสืองคิดต่ำลงพี่น้อง เห็ดไข่ครับ ครับผม ดินเห็นอีกแล้วบ่าวดินเห็นอีกแล้ว เห็ดผึ่งไข่หรือว่าเห็ดผึ่งตุ๊กตาครับ นี่แน่อ้าวแม่นบ่พี่น้อง นี่ไง เธอลี่อยู่ในใบไม้ นี่ ผึ่งไข่แกงแซ่บๆครับ โอ้ยปวกครับพี่น้องเห็ดปวกปวก บาน หลักบานครับ ผึ่งไข่ครับ เขาปวกเขาดอ
พอแล้ว
เขาดอครับ บานแล้วก็ยังแข็งครับ
โอเค
ยิ่งแข็งยิ่งบาน ยิ่งบานยิ่งแข็ง นี่ครับ อาดอกนี่บานเพอเวอร์อยู่ ครับพี่น้อง บานถือฝนเบิดพี่น้อง ดึงเอาโหลดหรอก
มันอันนี้แล้วละดึงหักขาเอาโหลด
ดึงเอาโหลดแล้ว ครับผม
เปีย
บางดอกก็บ่ได้ พึ่งขึ้นก็มีนะพี่น้อง โอ้ย ล้างน้ำเกลือมกแซ่บๆครับ
แม่นหมดครับ ดูครับผมเห็ดไข่ ไข่ล้วนๆตอนนี้ตอนนี้ก็หมดครับผมพี่น้องคือ
ปวกข้าวดอนะครับ บ่าวดินสิมาเก็บเอาครับ เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ นี่ดอกนึง กระลิดกระจิตลิดครับผมบาบอยบ่ได้เห็นดอก บาบอยตัว
เห็นแล้ว
นี่
อ่าเดี๋ยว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 
นี่
เดี๋ยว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 เพิ่งปาก
ปาดพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึง พี่น้องพูดอ่ะ อะปุ้ย
มึงเนี่ย
ดอกเห็ดผึ่งไข่ มึงแน่แกงแซ่บ้
อุ ย
พี่น้องครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ
เอาดอกนี้ก็ได้
นี่ นี่เธอนั่งอยู่คนเดียวเหรอคะ แน่พี่น้อง สวยงามครับ พี่น้อง พูดอะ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 อู้เห็ดผึ่งไข่ครับพุ่นพุ่น พูดตายแล้ว <laughs> อะปูดพูดดอกบักใหญ่นึงพูดพูดพูด ปาดพี่น้องเห็ดผึ่งไข่ ปาดพี่น้อง เก็บเก็บบาบอยเก็บ อุ้ยอย่ามาญาติกันนะ เห็ดผึ่งไข่พี่น้อง
เห็ดแบบหลายด้วยพี่น้องเห็ดแบบหลาย
ปาด
หมู่เดียวด้วยนี่
ปาดปาด เบาดินเนี่ยมาว่ามันเห็ดพี่เบียร์บาบาบอย เอาก่อน พูดพูด
เอาดอกนี้ก็ ทางหลังไอ้ายก็มีเด้
ปาดพี่น้องครับ ปาดเห็ดเผึ่งไข่พี่น้องเบิ่งในเผึ่งเพิ่นเผึ่งเพิ่นแบบงามเลยพี่น้องครับ สุดยอดเลยบ่พี่น้องครับพุ่นน่ะ โอ้ยเห็ดเผึ่งไข่ออก คิดหอดแม่สีก็มีนิดเด้ นั่นพุ่นน่ะพี่น้องครับแม่สีเอ้ยมาพอเห็ดเผึ่งไข่เกือบบ่บ่มา ครับผมพุ่นน่ะ
จะบ่เบิ่งแหน่มึงจะบ่มาก
พุ่นน่ะว้าย
พี่น้อง
ไข่ทองงามงามกันห้อง มึงสองดอกโอ้ย ไป เปล่าบอย ออนซ่อนครับออนซ่อนพี่น้องเอ้ย มือนี่หมานหมาน ตาคาเมนเลขบ่ถือกได้พ่อเฮ็ด ซื้อเลขก็บ่ถือก เฮ้ย พ่อเฮ็ดงามครับพี่น้องครับพุ่นล่ะ วาดสวยสุดๆเลย อลังการมากเลยครับ นี่พี่น้อง นี่ตัดเอาเลย เพิ่งไข่เพิ่งเพิ่งเพิ่งงามงามแกงแสบๆเลยพี่น้องครับอุ้ยพี่น้อง ดอกงามๆเลยพี่น้อง ตื่นเต้นครับพี่น้องครับ ดอกตุ้มๆเบาดินสิบ่เอาครับ นี่ เอาไว้มืออื่นเอาไว้มืออื่น เอาดอกพอดีกินครับ ครับเออเทศไข่
เจ้าว่าหยัง ไอ้เอ้ยหุ่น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 ได้คนหนึ่งเล้ย
พูดนะพูดนะ อุ ย พี่น้อง
ได้คนหนึ่งเลยได้คนหนึ่งโอ้ย
แบบสวยเลยครับ เห็ดไข่เขียวใหญ่เห็ดไข่เขียวใหญ่บ้าบอยเก็บทั้ง
เก็บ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 
บ้าบอยเก็บเอาผุนเด้อ อย่ามาไก่กันนี่ โอ้ยกล่องก็ได้
มึงกัน
มาหัวหัวมอนพี่น้องเฮ้ยพูดนะเห็ดไข่ก็ได้เห็ดผึ่งก็ได้
เก็บเก็บเก็บ
แหมพี่น้อง ถามมามาว่านี่แต่เป็นสีคัก อ๋อคุณยายบอกว่าให้พากันมันหมานเด้อมือนี่
คุณได้สายพ่อนั่นเลย
หมานอีหลีครับ คุณยายสายหายพรครับ
มันมันเด้อ
โอ้ยขาได้ขาได้ ก่อนสิมาคุณยายสายกับคุณยายทองว่าลูกหลาเอ้ยพากันมันหมานเด้อว่าซั่นหมานอีหลีพี่น้องพรแม่ศักดิ์สิทธิ์เด้พี่น้อง อ้าพี่น้อง ที่อยู่ใต้ใบตอง มึงโอ้ยบานน่ะ เพิ่งเพิ่นกันงามๆอยู่พี่น้องมึงนี่ครับ พูดนะ สวยงามเลยครับ ครับผม แง่พี่น้อง โอ้ยหมานเหมือนนี่ ตื่นเต้นครับน้อง ต้นไข่ มึงนะครับ นี่ นะพี่น้อง เห็ดปวกกับบท่านสนดอกพี่น้องเอาเห็ดผึ่งไข่นี่แหละสักก้อนครับ ปวกเขาดอกพี่น้อง ตุ่มๆเลยครับ นี่พี่น้อง ปวกข้าวดอ เห็ดผึ่งไข่ก็ออกเห็ดปวกก็ออกพี่น้องครับ
งามแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยว
ปวกกระดอ
ญาติกันพี่น้อง อยู่บ้านเดียวกันหลังเดียวกัน
พี่น้อง ไข่ครับ พูดพูดมาบ่อยเอาไหม
ป๊าดเห็ดก็มางามเลยพี่เดียว
เห็ดเห็ดเป็นไข่ก็ออกเห็ดปัวก็ออกพี่น้อง นี่
เสียงต้นไม้
มาแกเพิ่นมาซะ นี่พี่น้อง กำลังตุ่มๆเลยครับ
หัวดินกำลังเป็นอันนั้นครับเป็นเสียง
กำลังเป็นอัน ตุ่มตุปุติเปะขึ้นพี่น้อง ฝนถือเพื่อน ดอก ยังอันนั้นอยู่
หมดเลย
เห็ดเป็นไข่ดอกนี่พี่น้อง ครับ เป็นไข่ไงพี่น้อง อุ้ยบ้าบอย
จะมาดอกไงดอกไงอุ้ยงามๆเลย
เบิ่ง เบิ่ง
พุ่นน่ะ
ขายังสีสวยอยู่
ปาดแข็งปาดแข็งปาดแข็งกินเที่ยงห้น
คุณดอกนึงบ้าบอย
พุ่นดอกหนึง พุ่นดอกนึงไปเอาเนี่ย เอาเลยเอาเลย
เห็ดเพิ่งไข่ ครับ ดอก
คลิปไปยัง
ดอกนึงครับ
เขาเก็บเห็ดเขาก็ถ่ายคลิปไปก่อนดิยังแล้วก็ถ่ายรูปเอาถ่ายรูปเอา
นี่ครับ
แล้วก็ถ่ายรูปไปนั่น
ครับผมอดินกับบาบอยกำลังสิพากันยางออก ออกจากป่าไปหารถละครับ นู้เขาพี่น้อง เขาบไดหัวมา ออกไปหารถแล้วครับ เดี๋ยวไปพอกันอยู่รถเด้อครับพี่น้องครับ ผลงานการหาเห็ดของบาดินกับบาบอยครับเมื่อนี้ถือว่าโศกมานครับเจ้าป่าเจ้าเขาคนเมตตาอยู่ครับพี่น้อง ฝนตกสูมือสูมือครับบางเห็ดเปิงไข่กำลังออกครับ ได้เกือบเต็มตาเลยครับเห็ดเปิงไข่ดอกงามๆครับนี่ของบาวดินครับ นี่กระตาบาบอยครับพี่น้องครับได้แกงบักใหญ่เลยละครับ
เออนี่ดอกงามๆเลย
หา มาหากินอันใดก็ได้กินอันนั้นพี่น้อง หากินสืบมือกันไปนะครับผม บ่าวดินขอบบุญขอบคุณเด้อแห้งเอื้อแห้งใจจากอีเมอีพอทางบ้านนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆหมองบอลเอ่ยอายซะยิ่งหนองนง ที่เขามากดไลค์กดแชร์เยี่ยมยามถามไทยเบิ่งแย่งสามบ้านหลังน้อยๆห้อยดินดินอีสานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานสาวเมกอีสานผ้าหล่อตลอดจนลูกหลานบ้านห้อยดินสุขุสุคน ลูกหลานก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องผมนะครับ <laughs> กำลังจิตกำลังใจสู่เวียกสู่งาน ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าหนาวครับสวัสดีครับ
หมดกัดตาครับพี่น้องสวัสดีครับ
อ่า ต้องพอกันคลิปใหม่ครับ
หมดกัดตา
พากันเนี่ยแหละครับหิวเขา หมดกัดโบกตาบาวบอยครับ